ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะให้กับ Duo Love Brand Ambassador ของแบรนด์รังนกแท้นั่นเองนะคะโอ้ยขนาด เอ็ม ซี ตื่นเต้นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ I believe that you'd like to say hello to Thai fans.
สวัสดีค่ะ ฉันรัก และคิดถึงคนคนไทยทุกคนค่ะ
โอ้ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ นี่น้องญาญ่าอาจจะงงนะว่า เอ๊ะทำไมคุณหมีเซียเนี่ยพูดภาษาไทยได้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณหมีเซียเนี่ยพูดภาษาไทยได้เพราะเคยร้องเพลงประกอบละครมาแล้วนะคะ แล้วก็ต้องฝึกเพลงเนี่ยให้เป็นภาษาไทยแบบนี้ เพราะสมัยนั้นเนี่ยเธอดังมากในประเทศไทยนะคะ ตอนนั้นพี่หมียังจำได้เลยอ่ะทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งป้าทุกคนเลยเนี่ยก็มีการคุยกันถึงคุณหมีเซียใช่ไหมคะ ตอนนั้นเนี่ยน้องญาญ่าคงอาจจะยังไม่ทันได้เกิดเลยนะคะ ว่าคุณหมีเซียเนี่ยเขาแสดงภาพยนตร์อะไรไว้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราให้ล่ามของเราได้ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนั้นที่เขามาเมืองไทยเขามาแสดงหนังเรื่องอะไรคะ ขอไมค์ล่ามเอ่อเปิดเสียงไมค์ล่ามหน่อยได้ไหมคะ
จริงๆหนูก็ได้ดูบ้างค่ะ
ได้ดูไหม
ใช่หนูก็ดูหนังด้วยค่ะ
โอ้
สุดยอดมาก
สุดยอดใช่ไหม
สุดยอด對上嚟講นะคะ當時你嚟泰國拍咩電影同埋同邊個合作？
Uh, nineteen eighty, not yet born. <laughs> nineteen eighty and nineteen eighty-two 啊，拍咗兩個電影，就係同鎖羅盆
ละโพ
羅
อืม
咁誒就拍啲喊嘅 love story，咁就仲有一個叫做พิสมัย 呀，媽咪，
อื
呀。
ม
咁嗰陣時，鎖羅盆咧好忙好忙嘅，佢差唔多誒誒 from the first to the end of the month, every day every day have schedule。
อืม
咁佢好照顧我。
ค่ะ
ค่ะก็คือเขามาถ่ายหนังเรื่องหงส์หยกเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งปี หนึ่งเก้าแปดสองอะค่ะจำได้ว่าถ่ายได้ร่วมงานกับคุณสรพงษ์แล้วก็คุณพิสมัยที่แสดงเป็นคุณแม่ของเขาค่ะแล้วก็เขาจำได้ว่าตอนนั้นคุณสรพงษ์ดังมากคือมีงานตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะ
อ๋อ อืม
แต่ว่าทุกคนก็ยังดูแลเอาใจใส่แล้วก็ take care เขาอย่างดีมาก ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
โอ้โหน่าดีใจจังเลยเนาะที่ได้ต้อนรับเขากลับสู่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาละค่ะถามคุณญาญ่าบ้างดีกว่านะคะก็วันนี้ก็น่ารักสวยสง่ามากเช่นกันเลยนะขวัญใจของคุณญาญ่าก็มาเหมือนกันใช่ไหมคะใช่หรือเปล่าอ่า
ค่ะ
ถือเป็นครั้งแรกนะคะในหน้าประวัติศาสตร์ของ Duo Love Ambassador ของเรานะคะน้องญาญ่ารู้สึกอย่างไรที่ได้ร่วมงานกับดาราฮ่องกงนะที่ยืนหยัดอยู่ในวงการมาด้วยคุณภาพล้วนๆมากว่า สี่สิบ ปี มีผลงานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เรื่องที่ครองใจคนเอเชียพี่ว่าไม่ใช่แค่ญาญ่านะพี่ว่าคุณแม่ด้วยค่ะเห็นคุณแม่มายืนดูหมีเซียแน่ๆเลยอ่ะ
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ
จริงๆดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ คือนอกจากว่าเขาจะสวยแล้วก็สุขภาพดีมากนะคะ แต่เขาน่ารักจริงๆค่ะ เหมาะกับที่เป็นแบบว่าตำนานมากๆค่ะ ใครได้เจอก็จะหลงรักค่ะ
อืม
จริงๆค่ะก็ตอนแรกตอนที่เจอนะคะหนูแบบฮะทำไมเขาแบบเฮ้ยใช่เหรอคือหนูทายไม่ได้จริงๆค่ะว่าเขาว่าเขาอายุเท่าไหร่
ใช่เหรอ ค่ะ
แต่ว่าตอนที่รู้ว่าอยู่ในวงการมามากกว่า สี่สิบ ปีแล้วทีนี้แบบว่าโอ้โห นี่แหละค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดค่ะเพราะว่าทั้งสวยทั้งสุขภาพดี
จริง
แล้วก็น่ารักมากๆค่ะ
สี่สิบปีแล้วจำตัวเลขได้ <laughs> ต้องบอกว่าน้องญาญ่ามันทำให้เราเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกเป็นไอดอลเนาะในการที่จะต้องดูแลตัวเองให้ได้แบบนี้นะคะ
แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะหนูเชื่อว่าทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้น่าจะคิดเหมือนญาญ่าค่ะว่าเราต้องเราต้องเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ เพื่อแบบผลตอบรับที่แบบว่า
จะได้เห็นแบบนี้
สุขภาพแบบนี้ใช่ค่ะ
จริงๆค่ะ
Saying that you're so beautiful.
That's true, that's true. เรียนถามนะคะต่อเลยสำหรับคุณหมีเซียตัวคุณหมีเซียเองนะคะรู้สึกอย่างไรที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับนักแสดงแถวหน้าของประเทศไทยอย่างคุณญาญ่าคะ
即係你講下你嘅感受，同 Yaya 一齊合作，佢係泰國好紅嘅明星嚟㗎，所以呢一次你可以有機會同佢一齊合作嘅感受。
啊，Yaya is the number one in Thai.
เฮ้ยจริงไหมจริง
I'm so happy 啊，可以同佢一齊拍呢個誒誒銀幕劇，咁誒誒嚟咗三日，我哋拍呢個廣告啦，拍得好สบายสบาย，好舒服，好開心。咁咧誒，我有啲誒พูดไทยไม่ได้啊，誒 Yaya translate to English。
อืม
啊，咁就佢咧係一個 smart girl，咁佢又好 professional，啊，同埋誒誒好呢個誒誒 cute
อืม
可愛可愛，
อืม
所以啊，我知道雅雅好多 fans，好多 fans 啊，咁啊中意雅雅，仲要中意埋我喎。
อ๋ออันนี้ดิฉันเดาว่าเขาบอกว่าแฟนยาย่าก็ต้องเป็นแฟนคลับเขาด้วยใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
นี่
ก็คือเขาบอกว่าแฟนคลับยาย่ารักยาย่าด้วยแล้วก็รักคุณหมีเซียด้วยนะคะ
ฝาก นี่เอาแฟนคลับยาย่าค่ะขอเสียงให้คุณมีเซีย รักยาย่ารักหมีเซียรักหมีเซียรักยาย่านะคะเมื่อสักครู่นี้เขาพูดถึงน้องยาย่ายังไงบ้างคะ
อ๋อเขาบอกว่ายาย่าจะเป็นคนที่น่ารักมากเลยก็คือตลอดทั้งสามวันที่ถ่ายทำมาค่ะเวลามีภาษาไทยที่ไม่เข้าใจเขาจะยาย่าจะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังค่ะแล้วก็มีความเป็น
อืม
professional มากเป็นคนน่ารักสดใสร่าเริงค่ะแล้วก็
啦啦
รู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับยาย่าค่ะ
啦啦，佢จริงๆ
ฝากแฟนคลับทุกคนรักพี่หมีเซียด้วยนะคะ
รักพี่หมีเซียด้วยนะรักพี่หมีเซียด้วยนะคะหลายท่านก็คงสงสัยกันนะคะว่าทั้งสองท่านเนี่ยโคจรมาพบกันได้อย่างไรแน่นอนในช่วงนี้เนี่ยเราจะพูดคุยกันกับผู้บริหารของเรานะคะเพราะว่าทั้งสองท่านนะคะสองบอสใหญ่ของแบรนด์รังนกแท้เนี่ยก็อยู่กับเราแล้วยังขออนุญาตนะคะ Could you please step forward a bit as we're going to set some chairs on the stage อ่าเดี๋ยวเราทำการเซตเก้าอี้กันสักเล็กน้อยนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เรียนเชิญคณะผู้บริหารของเรามาพูดคุยกันว่าทำไมถึงนำซูเปอร์สตาร์นะคะอย่างคุณหมีเซียมาเจอเจอกับอีกหนึ่งซูเปอร์สตาร์อย่างคุณยาย่าแล้วที่มาของ ที วี ซี ชุดใหม่นี้จะเป็นอย่างไรนะคะดังนั้นในโอกาสนี้ค่ะดิฉันให้ขอเรียนเชิญสำหรับผู้บริหารของเรานะคะท่านแรกท่านดรลัคนาลีลายุพโยธินกรรมการบริษัทเซเรบอสประเทศไทยจำกัดค่ะ คุณยาย่านั่งต่อกับคุณหมีเซียมาเลยนะคะ เรียนเชิญท่านดรลัคนาค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะค่ะท่านนี้ไม่ได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณบุญเลิศสุขเสรีทรัพย์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทเซเรบอสประเทศไทยจำกัดนะคะ เชิญเลยนะคะเชิญนั่งได้เลยค่ะ